สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
การยอมรับองค์เทพมีความสำคัญกับการสื่อจิต นะ ผมพยายามบอกพยายามกล่าว นะ ทำไมถึงพยายามบอกพยายามกล่าวในเรื่องขององค์เทพในการสื่อจิต นะ เพราะว่าการสื่อจิตมีความสำคัญมากการยอมรับองค์เทพมีความสำคัญมาก เทวดาจะเอาด้วยไม่เอาด้วยเองเอาเขาก่อนหรือเปล่าเองหรือเองไม่เอา เอาในที่นี้คืออะไรคือยอมรับรับขันหรือยังนะถ้าไม่ยอมรับขันสุดท้ายก็ไม่มีใครเขาเอาด้วยถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าขนาดยอมรับเองไม่ยอมรับเลยถ้าในเมื่อไม่ยอมรับแล้วใครเขาจะช่วย อืม นะหลายคนเนี่ยปากบอกว่ายอมรับยอมรับแต่ก็ไม่ได้ไปรับขันมาตั้งแต่แรกเอาพูดตรงๆเลยนะพอเวลามีเรื่องมีราวถามว่าเพราะอะไรก็ไม่มีใครเขาช่วยเอาแค่นี้แหละ อ่ะเดี๋ยวทำการบูชาองค์เทพก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมนะโมสักกะเทววันทานังสุขิตามหาราโภ
ทุติยม
ปีนะโมสักกะเทววันทานังสุขิตามหาราโภ ตาติยมปีนะโมสักกะเทววันทานังสุขิตามหาราโภ โอมพระพรหมาปฏิภาหายะ
ทุติยมปีพระพรหมาปฏิภาหายะ
ตาติยมปีพระพรหมาปฏิภาหายะ สุกโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปัทวีโคงคาพระพรหมมหาเทวาคมามิหัง พรหมาจิตตังปิยังมมานาชาริตินะมะพะทะนะมะอาอุเมกะโมปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนามามิหัง เอาละเราก็มาคุยกันว่า <coughs> การยอมรับองค์เทพเนี่ยมีผลกับการที่เราจะไปสื่อจิตกับองค์เทพ ถามว่ายอมรับคืออะไร หลายๆคนบอกหนูยอมรับหนูยอมรับเป็นหมอดูแต่หนูไม่ยอมรับในการที่จะเป็นคนทรงนะตอนแรกมันก็เป็นหมอดูกันหมดแหละแต่พอนานๆเข้ามันก็กลายเป็นคนทรงโดยอัตโนมัติถามว่าเป็นเพราะอะไร
แปลกนะ
ถามว่าเป็นเพราะอะไร
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เป็นหมอดูมาสิบเก้าปีปีที่สิบเก้าต้องมาเป็นร่างทรง
นะ
นี่เป็นหมอดูมายี่สิบปีแล้วแต่ว่าลงทรงนี่ยังไม่ค่อยคล่องนะคะเพราะเป็นร่างใหม่ใหม่ไหมเนี่ยมันครึ่งปี
ไม่ใหม่แล้ว
ครึ่งปี
ไม่ไม่ใหม่แล้ว
ปีนึงแล้วนี่เออ
ไม่ใหม่แล้วไม่ใหม่
เราไม่ค่อยได้ลงไง คือกลัว
<coughs> กลัวอะไร เออ
คือเราก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกไปอ่ะ
มันจะพูดเองท่านจะบอกคุยเองโดยอัตโนมัติ
โอ้ก็ได้แต่ครอบเศียรเขานะหน้าทองเขาแล้วก็เวลาครอบเศียรเขา สั่นขึ้นมาเราก็ไม่กลัวนะเราก็ทำให้เขาสงบลงได้เสร็จแล้วเราก็เอา เสียงออกวาง แต่ก็ไม่ได้กลัวอะไรแต่เพียงแต่ว่าตอนที่
คือ
จะให้พูดตอบคำถามเขาอะ คือถ้าเป็นอาจารย์เขาก็มืออาชีพแล้วอะอืม
คือถามว่าจะคล่องไม่คล่องมันขึ้นกับการภาวนาโดยตรงถ้าภาวนาเป็น
อ๋อต้องต้องสวดมนต์ใช่ไหม
มันก็จะเป็น ใช่มันมันนั่นแหละคือคล่องคือถามว่าเพราะอะไร
อืม
เมื่อเราสวดเนี่ยจิตเราจิตเขาจะเหมือนซ้อนกันขณะที่ซ้อนกันน่ะ การสร้างบารมีก็จะเกิดพอเกิดเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะตอบอะไรเราจะรู้ทันทีว่าเขาจะพูดอะไรมันคือเขาจะใช้ร่างเราอัตโนมัติเองเลย
อืม เนี่ยบุญญาฤทธิ์บอกมานะคะว่าวันนี้สวดสวดกี่ร้อยจบไม่รู้แต่ยอดเยี่ยมมากเลยนะ
สองร้อยครับวันนี้ผมสวดไปสามร้อยนะเนี่ยอ่านะ
สองร้อยใช่ไหม เออ สองชั่วโมงใช่ไหมเก่งมากเลยนะคะทำได้แล้วนะ
อ่า วันนี้วันนี้ผมซัดไปสามร้อยจบพอดีเนี่ย
เนี่ยอาจารย์ก็ไม่สามารถพูดสวดมนต์เป็นชั่วโมงได้ขนาดนั้นเลย
อืมนะอืม
ก็คุณทันพิชานะคะสวัสดี
ก็จะเล่าให้ฟังแล้วกันว่า
ค่ะ อืม
การที่เราต้องยอมรับองค์เทพก่อนนะบางคนเนี่ยเขาเขาเขายอมรับแต่ในนามในนามนี่คืออะไรรู้ไหมเอาหุ่นมาไหว้ แต่ไม่ได้รับขัน
เอาทำได้ไหมอ่ะ
การ มันมันไม่ได้เต็มร้อยอ่ะมันไม่ถึงมันไม่ถึงถามว่าถึงมันจะถึงยังไงมันก็เหมือนกับครูบาอาจารย์ที่มามาประกอบขันให้ไง
ไม่ถึงเหรอ
ครูบาอาจารย์ที่ประกอบขันให้เนี่ยมีหน้าที่ก็คือ หน้าที่ที่สำคัญนี่คืออะไรรู้ไหมเป็นการให้การยอมรับนะซึ่งกันและกันโดยตรง เพราะถ้าคุณอ่ะไม่ไม่ได้รับขันโดยตรงอ่ะ มันทำอะไรก็ไม่สะดวกเพราะจิตมันไม่รู้บางคนเนี่ยพยายามจะสื่อจิตกับองค์เทพถามว่าสื่อยังไงผมบอกว่า ไปสวดมนต์มายังบอกว่าหนูไม่มีเวลาสวดเลยหนูทำแต่งานบอกงี้ แล้วแบ่งเวลามาสัก
การ
อืม
การนั่งสมาธิอย่างเดียวไม่ได้ช่วยให้ลงทรงได้เหรอ
มันอยู่ที่ว่าเรามีครูแล้วเราอ่ะทำตามวิธีที่ครูเขาสอนลงไปลึกขนาดไหน
ครูของโอ้คือจอห์นฮอปใช่ไหม
ไม่อาจารย์โอ้คือห้องไปเรียนกรรมฐานไงแล้วเราตามครูได้ขนาดไหนนั่นแหละสำคัญที่สุด
หมายถึง นั่งหลับตลอดเลย
เพราะถ้าเราตามครูได้เราตามครูได้คือ
คือแอร์มันเย็นมากเลยอะหลับตาทีไรก็
ไม่ก็นั่งลืมก็นั่งลืมตาไปเลยทำไง
เออต้องลืมตาไม่งั้นมันไอ้นี่ต้องลืมตา
อืม ก็ลืมตาไปเลย
อ่าแล้วแล้วที่เขาเขาบอกว่าเห็นนู่นไหมเห็นนั่นไหมล่ะ
ช่างไปเลยปล่อยไปเลยความเป็นทิพย์มันจะเกิดขึ้นเองนะเออ
เหรอ ไม่มีโอกาสได้ไปแล้วดิเนี่ยติดโควิด
ก็ช่างมันสิโอเอ้ย นะก็มีมีมีคาถาบทสวดให้ตั้งมากมายอืมนะเราทำเราก็ได้ใครทำคนนั้นก็ได้บอกไงบุญไงใครทำก็ได้ว่าไป
มีมีมี มี
ผมบอกว่าบางทีเนี่ยการที่เรายอมรับองค์เทพในที่นี้ก็คือการยอมรับในในการมีตัวตนของท่านการที่เรายอมรับขันบางคนบอกไงแม่ขันเนี่ยอย่าไปรับมันเลยมันไม่สำคัญหรอกเขาพูดกันอย่างนี้นะแต่พูดที่ไหนได้อะจะมีฤทธิ์มีเดชจะออกฤทธิ์ออกเดชได้เต็มที่ สัญญาเก่าคุณมีดอกไม้ธูปเทียน มีขันมาบูชาไหมมีขันห้าไหมไม่มีถามว่าแล้วแล้วคุณยอมรับเขายังไงทั้งนั้นที่ว่าคุณไม่ยอมไม่ไม่ตั้งขันมารับ ก็ไม่ตั้งเอ่อฉันจะไหว้แค่นี้
อ่ะก่อนอื่นก่อนอื่นต้องรับขันก่อน
อืม
เสร็จแล้วต้องมีการสวดมนต์นั่งสมาธิฝึกจิตเพื่อที่จะให้ ออกคำพยากรณ์หรือว่าเวลามาคุยกับลูกหลานได้
สำคัญสุดอะต้องมีลูกต้องมีนี่มีอาจารย์มีอาจารย์ก่อนเลยเพราะถ้าอาจารย์เนี่ยคน
อืม มีอาจารย์แล้วก็มารับขันกับอาจารย์
คนที่ผ่านมาก่อนจะรู้พอเขารู้เสร็จแล้วเขาจะบอกพอบอกแนวแล้วอ่ะจะแตกจะตีความแตกหรือไม่แตกคือตัว
โอ้โอ้แต่แต่จริงๆนะอาจารย์ท็อปตอบได้ทุกอย่างจริงๆอะเรื่องแบบว่าเท่าที่แบบว่าอาจารย์โอ้ เห็นคนมานะในโลกเนี้ย
อืม
อาจารย์ท็อปมหัศจรรย์สุดละอาจารย์ท็อปอะไรรู้ป่ะอาจารย์ท็อปแบบ พูดอะไรก็ไม่เคยไม่เคยพลาดอะว่ามันเป็นไปได้ยังไงแล้วมันเป็นเรื่องของโอ้ด้วยนะโอ้ว่าโอ้ทำดีแล้วอะแต่ท็อปมาพวกพูดว่ามันไม่ใช่มันไม่ดีแล้วโมโหด้วยเลิกทำด้วยบังคับให้เลิกด้วยเอาไปกันใหญ่สุดท้ายมันต้องเลิกจริงๆหลายครั้งอะแล้วโอ้แบบงงมากเลยว่า คือโอ้ไม่เคยเจอคนเหมือนแบบท็อปมาก่อนในโลกในโลกเนี้ยเออเอาเอาตรงๆเลยนะอืม
คือเขาเรียกว่าเทพสังหรณ์ถ้าเทพสังหรณ์ในที่นี้คือเขาจะให้สัญญาณเรา มันจะมีความรู้สึกว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีความรู้สึกขึ้นมาเองถ้าคนที่สวดมนต์ภาวนาบ่อยๆหรือคนที่
ขนหัวลุกอีกแล้ว
บ่อยๆเนี่ย คนที่สวดมนต์ภาวนาบ่อยๆหรือคนที่ปฏิบัติธรรมบ่อยๆเนี่ย จะรู้ ถามว่าทำไมต้องมีครู ครูจะเป็นผู้แนะไม่ให้หลงทางไม่ให้ไปเพ้อไม่ให้หลงไปถึงสุดขีดบางคนเนี่ยหลงสุดกูแต่งตัวเป็นเทพไปเลยแต่ว่า
โอ้ย
จิตใจยังไปไม่ถึงไหนท่านอาจารย์โอก็จับหุ่นซิ ลืมทุกทีเลยเออถ่ายพลังงานออก เบายัง เบาแล้วนะเออนะ
มันยังมีนิดนิดตรงนี้นิดนึงเนี่ยปวดปวดวิบวิบวิบ
คือ เออช่าง นั่นแหละนั่นแหละพลังงานไง
อืม
คือจิตเราอ่ะจะเปิดจะว่างก็ต่อเมื่อมีรูปลักษณะองค์เทพเพราะฉะนั้นอ่ะผมอ่ะทำงานจุดนี้มานานผมจึงรู้จึงเห็นผมจึงบอกว่าให้ยอมรับซะเถอะบางคนเนี่ยคืออะไรรู้ไหมยอมรับแต่ในนาม
เฮ้ย
ปากยอมรับ
จริงๆถ้าถ้าใครป่วยอยู่เนี่ยแล้วยังไงล่ะเขาบีบให้รับหรือเปล่า
มันบางบางคน
บางคนเดินไม่ได้
บางคนมันเป็นมันเป็นกฎแห่งกรรมบางคนนะ บางคนเนี่ยเป็นกฎแห่งกรรมพอเทพจะเข้าเนี่ย กรรมเข้ามาแทรกพอเทพองค์เทพเข้าเนี่ยเขาบอกกับอกุศลกรรมเข้าแทรกเนี่ยเมื่อองค์เทพมาเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรก็ต้องออกถามว่าออกเพราะอะไรเพราะว่าเกรงใจท่าน แต่ถามว่าเราจะสร้างบารมียังไงให้เร็วที่สุดผมก็บอกแล้วว่าให้ยอมรับบางคนเนี่ยไม่ยอมรับบางคนเนี่ย คิดแค่ว่าเฮ้ยฉันอยากจะเก่งฉันอยากจะมีอิทธิฤทธิ์นะฉันจะไปแสดงอิทธิฤทธิ์นะไปนั่งดูตรวจองค์ตรวจเทพให้เขาโดยที่ยังไม่มีครูบาอาจารย์แล้วก็บอกว่าไปซื้อองค์นู้นองค์นี้องค์นั้นราคาแพงๆมาก็เท่านั้นแหละครับนะเพราะสุดท้ายคุณก็ยังไม่มีอาจารย์อยู่วันยังค่ำ
เท่าที่เท่าที่ไปดูนะ
อืม
เขาบอกว่า ให้ไปทำบุญราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะอ่าจำนวนเงิน
อืมอืม อืมอืม
แล้วก็ไปสะเดาะเคราะห์หน่อย
อืม
อ่าแล้วก็ อะไรนะบอกว่า ไปทำบุญลงศพหนึ่งร้อยสามสิบสองบาท แล้วก็ไปเช่าหาท้าวเวสสุวรรณมา แล้วเอามาเอามาตั้งไว้ที่ที่ไหนก็ไม่รู้แล้วก็เยอะเลยเป็นตุเป็นตะเลยอ่ะ
มันไร้ประโยชน์ถ้า
แล้วถามแล้วถามทีเรียงคนเลยนะไม่มีแบบเว้นแบบสื่อจิตอะไรแบบอาจารย์ท็อปเลยอ่ะแบบว่าอาจารย์ท็อปต้องแบบใช้สมาธิก่อนแต่ของเขาเนี่ย
ไปทีละคนเดียว
รวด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 แบบว่าตอบคล่องมากอ่ะ ปากเปล่าเลยอ่ะ
ๆคือถ้าตอบปากเปล่าคล่องอ่ะมันผิดปกติอืม
อ๋อเขาเขาเขาเปิดไพ่เขาเปิดไพ่
อืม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 
ไพ่ไพ่เป็นไพ่แบบ มีเวอร์ชั่นด้วยนะไม่ใช่แบบ คามาร่านะ
ผมใช้ผมเป็นใช้ไพ่ไพ่เทพนะผมใช้เป็นไพ่เทพในการดูถามว่าเพราะอะไร
อืม
เพราะคนเราเนี่ยผมถามว่าถ้าเราอยากจะสื่อกับเทพเราก็ต้องใช้อะไรที่เป็นพลังงานเทพ แล้วสุดท้ายอ่ะเวลาเราจะตรวจหรือจะทำอะไรก็ตามเนี่ย เราต้องยอมรับท่านก่อนยอมรับนี่เพราะอะไรรู้ไหมเรายอมรับให้ท่านเป็นครูบาอาจารย์ทำให้จิตท่านน่ะมาแฝงเราแฝงเราในที่เนี้ยทำให้ท่านน่ะส่งสัญญาณให้เราว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรใช่หรือไม่ใช่ แต่ว่าคนที่จะทำให้อะไรผิดอะไรถูกอะไรใช่หรือไม่ใช่เนี่ยคือคนที่ฝึกฝนตัวเองด้วยการสวดมนต์ภาวนานั่งสมาธิอยู่ตลอดอยู่ตลอดทุกเมื่อเชื่อวัน ถึงจะตีสัญญาณท่านได้ถูกต้องไม่งั้นเราไปนั่งทำอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆมันก็ไร้ประโยชน์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าการที่เรายอมรับท่านแต่ในนามแต่การปฏิบัติจริงไม่ยอมรับก็สุดท้าย ก็ไม่สามารถที่จะดึงพลังงานข้างบนลงมาได้จริงๆพลังงานข้างบนเนี่ยจะยอมรับก็ต่อเมื่อวันที่ขึ้นธูปแล้วมีการประกอบพิธีรับพานรับขันเกิดขึ้น นั่นคือคุณพร้อมใจแล้วใช่ไหมที่สัญญาที่จะจะมารับสัญญาที่จะช่วยคนในโลกนี้คนบางคนบอกว่าทำไมต้องเอาร่างไปให้ผีใช้ผมบอกเลยไม่ใช่ผีอันนั้นคือเทวดาถามว่าเทวดาท่านมาทำอะไรในโลกบอกว่าบางคนบอกว่าเทวดามันไม่มีจริงอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมบอกเลยว่า ในพุทธศาสนาพุทธเจ้าบอกว่าทำบุญด้วยทานก็ไปเป็นเทวดา ไม่มีศีลอยู่ในจตุมหาราชิกา ไม่มีศีลนะถ้าพวกไม่มีศีลน่ะอยู่ในจตุมหาราชิกา
ทำบุญไว้แต่ไม่ได้ถือศีล
ไม่ได้ถือศีล
อืม
พวกเนี้ยจะอยู่ในจตุมหาราชิกาหรือสวรรค์ชั้นหนึ่ง
ชั้นชั้นหนึ่งอ่ะแล้วขึ้นไปชั้นสองเป็นไงคะ
แต่ ชั้นสองจะต้องมีศีลห้า
อืมดาวดึงส์เหรอ
ดาวดึงส์เทวโลกขึ้นไปจนถึงชั้นหกพวกนี้ต้องต้อง
อืม ยามาล่ะต้องสวดมนต์ใช่ไหม
ต้องสวดมนต์ภาวนา
อืม
แต่จิตดำดิ่งลึกไหมถามว่าทุกคนน่ะยอมรับองค์เทพได้ไหมยอมรับได้แต่ยอมรับแล้วอ่ะ
เจ้าเดิม
แล้วแล้วสุดท้ายอ่ะเอางี้นะคุณสวดมนต์ได้ไหมถ้าคุณสวดมนต์ได้นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโต
วินุปราสีสหัสสะ พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสิวริจมหาเทรัง วันทามิทุรโต
อหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะชารีติฉิมภารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาราโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม
สัมปติชามิ นาสังสิโม
พรหมาจมหาเทวาสเพยคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะเวรทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสาม มามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะ ก็ถามว่าสวดได้ไหมก็สวดไม่ได้ถามว่าทำเป็นไหมก็ทำไม่เป็นถามว่าเพราะอะไรเพราะตัวเองจิตใจเข้าไม่ถึงธรรมชอบลงนรกกันในที่นี้ก็คือว่าคนที่ชอบลงนรกเนี่ยคือปามาสปามาสคนที่สวดมนต์เพียรภาวนาและสุดท้ายพอตัวเองลงนรกเสร็จมาเสียใจเอาทีหลัง วุฒิภาวะของคนที่ไม่ปฏิบัติธรรมจะชอบอะไรรู้ไหมชอบบูลลี่คนที่สวดมนต์ผมบอกให้นะลงนรกมาเยอะผมเคยเจอมาแล้วผมรอแปดปีคนที่มาด่าผมอะนะ หมดตัว จากเงินเป็นแสนหลายแสนเลยนะแล้วเหลือเงินอยู่ในบัญชีสี่สิบเอ็ดบาทผมยังนั่งคิดในใจเลย วันนี้ยอมกราบผมยอมไหว้ นะ
จริงปะ
จริงดิยอมกราบยอมไหว้เลย
เขามากราบเขาหรอ
ขอขมาไปแล้วขอขมากรรมแล้วผมพูดเลยว่าวันนั้นที่ขอขมากรรมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะความไม่รู้ความโง่นะผมสวดมนต์มาตลอดแต่ผมไม่ด่าใครผมไม่ด่าแต่กรรมมันจะกดให้เขาต่ำลงเองนะเพราะอะไรเพราะไม่มีปานาติปาตาทินนาทานากาเมสุมิชามุสาวาทาสุราเมรยะ นะ ไม่มีอะไรไม่มีศีลหนึ่งนะไม่มีศีลนะไม่มีศีลเสร็จแล้วไม่ปฏิบัติธรรมไม่ปฏิบัติธรรมเสร็จ มีหลายคนที่แบบมาเคยด่าผมดูถูกผมตอนเด็กๆนะดูถูกผมเมื่อประมาณสิบยี่สิบปีก่อนดูถูกนะผมอะ บรรลัยหมดเลยครับ
โดยที่อาจารย์ท็อปก็ไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะ
บรรลัยหมดเลยทีหลังผมงงอ่ะบรรลัยคืออะไรรู้ไหม หมดตัวผมบอกว่าผมผมก็เลยบอกอโหสิกรรมให้ตอนหลัง หลายคนเลยที่ด่าผมอะบอกว่าไม่ไม่ต้องไปปฏิบัติธรรมหรอกอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นสุดท้ายหมดตัวบรรลัยหมดเลยบางคนบอกว่าก็แค่สวดมนต์แค่สวดมนต์สุดท้ายก็พัดภาค นะตำหนักพังทลายไปเยอะแยะไปหมด ผมบอกตรงเลยว่าโลกเนี่ย มันมีคนน่ะอยู่สองประสามประเภทคนที่แบบเหมือนบัวสีเหล่าอ่ะ แต่คนไหนที่ดูถูกหรือว่าคนสวดมนต์น่ะเขามีพวกนะแต่พวกอะมองไม่เห็นหรอกแต่ถึงเวลาตายอ่ะพวกเขามาเยอะ ออกมาลุมแน่ ผมเหมือนเหมือนเหมือนหลวงปู่องค์หนึ่งที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะ เขาใช้มีดหมอในการไล่คนและรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายตอนแก่แกไม่นั่งสวดมนต์ไงปรากฏเทวดาก็ไม่ค่อยมาเป็นพวกปรากฏสุดท้ายแล้วอ่ะแกต้องถือมีดปอบมันลุมกินแก อันนี้เรื่องจริงนะ หลายๆคนเนี่ยผมเห็นมาเยอะหลายๆคนเนี่ย พยายามพยายามนะแต่สุดท้ายทำไม่ได้ถามว่าทำไม่ได้เพราะอะไร มีหลายๆคนผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันชีวิตผมมาโดนทดสอบมาหลายอย่าง เป็นไปไม่ได้มั้งแล้วอย่าไปสวดมนต์เลยมันไม่มีประโยชน์หรอกเขาบอกผมแบบนี้แต่ปรากฏผมอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้ก็เพราะบทสวดมนต์ หลายๆคนเนี่ยเพราะว่าถ้าผมไม่ปฏิบัติธรรมผมอยู่ไม่ได้ถามว่าอยู่ไม่ได้เพราะอะไรผมมายืนสายนี้แล้ว ยืนสายนี้แล้วผมต้องครอบเศียรคนไปจนวันตาย อืม
อืม
นะถ้าผมต้องครอบเศียรคนไปจนวันตายผมจะต้องสวดไม่หยุดถามว่าไม่หยุดเพราะอะไรเพราะวันหนึ่งผมจะต้องเจอคนที่เก่งมากๆแล้วเก่งสุดๆอ่ะแบบเดินเข้ามาหา
อ๋อ อาจารย์ท็อปเคยพูดไว้ไงว่าเมื่อก่อนเนี้ย
อืม อืม
ตั้งแต่เมื่อก่อนหน้านี้แล้วสักประมาณปีที่แล้วอ่ะ
อืม
อาจารย์ท็อปพูดกับอาจารย์โอ้อยู่ๆก็มาพูดนะ
อืม
บอกว่า เดี๋ยวคนที่เก่งกว่าท็อปก็มีโอ้
มีมี
เดี๋ยวคนที่เก่งกว่าท็อปก็มีโอ้
ถามว่า ใช่แต่ถ้าก่อนที่จะเจอคนที่
ถึงถึงเวลานั้นน่ะมันเมื่อไหร่ล่ะ
ทำ มีมีก็นี่ไงอภิญญายุคอภิญญาใหญ่ยุคอภิญญาใหญ่คนที่เก่งเป็นมหาโพธิสัตว์ทั้งหลายที่สร้างบารมีมามากๆเขาก็จะขึ้นมากันพอขึ้นมาเสร็จเนี่ยถ้าเราไม่สร้างรีบสร้างบารมีตอนเนี้ยสุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็ต้องเอาไปจนหมดเราก็ไม่ได้อะไรเอาพูดตรงๆ
อืม ใครด่าอาจารย์ท็อปนะใครใส่ร้ายอาจารย์ท็อปนะรู้สึกว่าจะมีอันเป็นไปกันหมดเลยอะ
หมดตัวผมจะบอกให้หมดตัวทีหลังหมดหมดจริงๆ
ขนาดเป็นถึงเจ้าสถาบันหรืออะไรก็ตามอ่ะอืม
เจอผมเจอมาแล้วด่าผมมาปรากฏสุดท้ายไงรู้ไหมเจ้าสถาบันหมดตุไม่ได้หมดตัวย้ายสถาบันเลยอยู่ไม่ได้เป็นเป็นหมดนะ
ถูกล้มล้างอ่ะ
เออนะผมเจอมาเยอะเลยนะ เป็นเหมือนกับเจ้าสถาบันที่ใดที่หนึ่งอะนะของเขาเขาคือเขาเหมือนเหมือนกับเขาเปิดที่สอนวิชาอะไรต่างบางอย่างเนี่ยแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะก็ผมก็บอกแล้วว่าใครที่พูดไม่ดีกับผมสุดท้ายก็ต้องรับรับเอาไป
ไม่ไม่ได้ปะทะกันด้วยแค่ว่ากล่าวถึง
นะ
กล่าวถึงในทางไม่ดีอ่ะ
ไม่รู้สถาบันศูนย์สลายไปยังแต่น่าจะศูนย์สลายไปแล้วมั้ง
สอนออนไลน์อย่างเดียว
นะก็นั่นแหละครับนะเขาเรียกสถาบันศูนย์สลาย
ไม่มี
อืม
ไม่มี
ไม่มีตัวโรงเรียนเหลือแล้ว
กลุ่มแม้แต่กลุ่มก็ยังไม่มี
อืม ก็เนี่ยแหละครับนะผมไม่ได้บอกเลยว่า ตัวผมอะ การที่มีพวกอะ การสวดมนต์หรือการนั่งสมาธิมากๆอะ ภาวนามากๆมีพวกถามว่ามีพวกเป็นยังไง มีพวกเป็น โอปปาติกะ มีพวกเป็นเทวดาเทพพรหมไปที่ไหนไม่มีภัย ต่อให้โดนผมเคยเจอครั้งหนึ่งรถมาเป็นร้อยวิ่งชนปรากฏลุกเดินคนมันคนเดินเข้ามาถามผมพี่เป็นผมอ่ะขาหักไปแล้วเดี้ยงไปแล้วพี่แต่พี่เดินได้ยังไงบอกงี้เออ
พี่ เออพี่เป็น พี่มีดีอะไร
วินมอไซค์เดินเข้ามาถาม
เออ เขามาถามด้วยความเป็นห่วงว่าโดนรถชนแต่ทำไม
เดินได้เออเขาบอกก็คือ
<coughs> คนที่ชนนี่คนที่ชนนี่เป็นไง
ล้มแบบหัวฟาดพื้นแล้วก็ไอ้นี่แล้วก็ถลอกทั้งตัวเลยแล้วก็รถก็พังเลยเออ
ถลายถลายไปกับพื้นเลย
เออ
ถลายไปกับพื้นทั้งรถทั้งคนเลย
อืม
แล้วเป็นแค่เด็กเด็กขี่ขี่มอไซค์อ่ะ
เด็กอายุสิบแปดเองอืม
ขี่มอไซค์อ่ะ
เออ
แล้วมาชนจานท็อปอ่ะอย่างแรง
อืม
แล้วตอนนั้นจานท็อปเดินถนนอยู่เหรอ
ก็เดินอยู่ถนนนั่นแหละสุดท้ายมันชนพอชนเสร็จ
ไม่มันข้ามข้ามหรือยังไง
เออนะอาจารย์โอเออข้ามอยู่แต่เขาขับมาเร็วไงขับมาเร็วแล้วพอพุ่งชนผมเสร็จแล้วเป็นไงรู้ไหม
ข้ามถนนอยู่ อ๋อ
วินมอไซค์เดินเข้ามาถามผมพี่เป็นผมอะขาหักไปแล้วพี่แบบเนี้ยบอกงี้แต่ร่างกายพี่โคตรบอกไงรู้ไหมผมเห็นร่างกายพี่โคตรทนเลยบอกเงี้ยโอ้ทนได้ยังไงครับพี่บอกงี้เป็นผมว่ามามันมาเร็วมากแล้วรถก็ใหญ่ขนาดนั้นพี่พี่รอดมาได้ไง
รถอะไรใหญ่
รถมอไซค์
บิ๊กไบค์เหรอ
ไม่ใช่บิ๊กไบค์แบบน้องๆบิ๊กไบค์หน่อยคันมันใหญ่หน่อยเท่านั้นเองแต่มันใหญ่มากหนาล้อมันหนามากแต่สุดท้าย มันเหมือนกับว่ามันเหมือนกับว่าอยู่ดีๆก็กระเด็นไปเองอ่ะก็งงเหมือนกันนะอืม
โอ้มันทายาให้ท็อปอยู่
อืม
ครั้งเดียวเองมั้งสองครั้งสองครั้ง
เออแค่นั้นแหละจบเลยคือวันเดียวอ่ะผมเดินกระเพกอยู่วันเดียวแล้วหายเลยวันต่อมาส่วนใหญ่ศิษย์หลวงพ่อสิงห์ดำนะที่ที่ใช้ยันเกาะเพชรอ่ะจะเดินกระเพกแค่วันเดียวเลยวันต่อไปหายเลยเป็นอย่างนี้กันหมดทุกคนส่วนใหญ่อ่ะเป็นอย่างนี้หมดอืม
<sighs>
เป็นกันหมดแล้วก็มีครั้งหนึ่ง บางทีชนรถมันชนนะผมจะเล่าให้ฟังแล้วกัน หลายๆคนน่ะชอบมาข้างหน้าผมนะแล้วทำแบบเนี้ยทำอะไรไม่ดีกับผมนะ ผมบอกให้วันหนึ่งอ่ะหมดตัวเยอะผมไม่อยากทำนะเมื่อก่อนนี่คือ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากฎแห่งกรรมมันแรงอะไรขนาดนั้นเอาละนะเดี๋ยวถ้า เดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันนะรอบนี้ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์บล็อกไป ติดต่อตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะครับนะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับเอาละครับนะสำหรับรายการในรอบนี้ผมอาจารย์ท็อปครับไปแล้วครับสวัสดีครับอืม